แป๊บเดียว 13 โลแล้ว
ปั่นลงใต้วันที่ 2 วันนี้ 144 กิโลเมตรค่ะ
ชุมพรระนองตกตั้งแต่ออกตัวไปเลยสิจ้า
วันนี้เป็นวันที่สนุกและทางสวยมากๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ
เล่นน้ำกันก่อนล้างฝุ่นก่อน
เช้าวันที่ 2 นะคะ มินก็ จะปั่น 140 กิโลเมตรค่ะ เช้ามาก็แต่งตัวนะคะ ไม่มีอะไรแห้งสักอย่าง ที่สำคัญที่เมื่อวานรอดมาได้นะคะ ก็เพราะครีมชามัวนี้ค่ะ คือช่วยลดอาการเสียดสีแล้วก็เจ็บแสบเป้านะคะ เมื่อวานก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก็ได้ครีมชามัว วันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัวค่ะ ทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวออกไปด้านนอก ฝนเปียกแล้วค่ะตอนนี้ แต่ว่ามันตกตกหยุดหยุดนะคะ อากาศวันนี้ค่ะ คือมันตกเกือบทั้งคืนแหละ แล้วก็หยุดไปละ รองเท้าเราก็ไม่แห้งนะคะ บิบก็ใส่แบบชื้นๆหน่อย <laughs> ตักบิบหน่อย ใส่ชุดเดิมนะคะ เพราะเมื่อวานไม่ได้เอา ไม่มีรถสวิตก็แบกมา ใส่มาแล้วก็ซัก
สัมภาระเรานะคะที่เราแบกมาแล้วก็ใส่ในกระเป๋า ติดหลักการแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็ ไล่ลมออก ล็อกมัน เพราะว่ามันเป็นกระเป๋ากันน้ำอยู่แล้วนะคะ ฝนตกไม่เป็นไร
เราออกมาทานอาหารยืดแข้งยืดขากันตอนเช้านะคะ ก็เดี๋ยว 7 โมงเราจะออกตัวกันแล้วค่ะ
เช้านี้นะคะก็เตรียมตัวปั่น 140 กิโลจากชุมพร ท่าแซะชุมพรนะคะ ไปที่ระนองกัน 140 กิโลเมตร แต่พี่ๆชาวใต้บอกว่าวันนี้จะไต่เยอะหน่อย <laughs> ก็ <laughs> เดี๋ยวดูกัน เรามีรถแอโร่มาด้วยนะคะ แล้วก็เปียกๆฝนโปรยแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย แต่มันก็จะมีช่วงที่ตกหนักอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวออกกันแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ก็ นี่ค่ะเหมือนเดิม รถ Cervelo S5 ล้อ Wiz Builder อันนี้เป็นคาร์บอนขอบ 50 นะคะ ดิสเบรกดีมากๆ ตัวนี้โคตรไหล แล้วก็เพื่อความปลอดภัยเราเอา ไฟท้ายไปด้วยค่ะ เปลี่ยนได้หลายระดับนี่ โอเค เมื่อกี้อัปเดต Garmin ไว้ กำลังอัปเดตเวอร์ชันใหม่ Garmin Power Meter อัปเดต Garmin Power Meter วันนี้ก็นี่นะคะ พร้อมไหมจ๊ะพี่จ่าย
พร้อมจ้ะ
พร้อมลาก
พร้อมลาก
<laughs> เดี๋ยวเราออกตัวกันแล้วค่ะ ไม่จะลืมกดกามินเอง ก็วันนี้นะคะ ชุมพรระนองตกตั้งแต่ออกตัวไปเลยสิจ้า วันที่2แล้ว ตอนนี้มันกำลังเริ่มนะคะ เราจะชุ่มฉ่ำไปด้วยกันตลอดทาง 140 กิโลเมตร
ก็อย่างที่เห็นนะคะตั้งแต่ออกตัว ฝนมันตกตั้งแต่เริ่มเลยค่ะวันนี้ต้องทำใจนะคะเพราะว่าบิบมันไม่ค่อยแห้งอยู่แล้วค่ะไม่เป็นไร เราก็ ปั่นภาคใต้นะคะแต่ว่ามีวิวหมอกให้ชมด้วยค่ะวันนี้ กับฝนที่โปรยปลายตั้งแต่เช้านะคะ แต่จะบอกว่า ระหว่างทางอะวิวมันสวยมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้เราวิ่งถนนใหญ่ไปก่อนนะคะเพราะว่า เส้นทางเราเลือกเส้นทางหลักเลยค่ะที่มุ่งสู่พังงานะคะ นี่ก็หม่ำคอยช่วยถ่ายคลิปด้านหลังให้มิ้นตลอดเลยนะคะต้องขอบคุณหม่ำมากๆเลย อันนี้เป็นไฟท้ายกามินตาแตกไปเลยนะคะ ดูสิวิวหมอกสวยมากๆเลยค่ะ แล้วอากาศก็ดีด้วยนะ
ข้ามสะพาน มุ่งหน้าระนองค่ะ
ปั่นมาสักพักฝนก็เริ่มหยุดแล้วค่ะ เราก็เรียงแถวแบบนี้มาเรื่อยๆ ก็คือพี่ไก่นำเหมือนเดิม ทันตาม แล้วก็มิ้นคนที่3 หม่ำอยู่คนที่4ค่ะ ก็ตามกันไปเรื่อยๆนะคะ คือทางอ่ะมันสวยมากๆเลยค่ะ อยากจะซูมให้ดูแบบของจริงมากๆ มันเป็นเส้นทางที่ มิ้นยังไม่เคยปั่น แล้วก็ได้มาปั่นครั้งแรกรู้สึกประทับใจเส้นทางสวย แล้วเส้นนี้รถน้อยแล้วค่ะ เราปั่นกันด้วยความเร็วประมาณ 35 นะคะ 34 35 วันนี้ไม่รีบเท่าไหร่ค่ะ
ชอบเส้นทางนี้มากทางสวย ฝนไม่ตกแล้วตอนนี้ อากาศกำลังดี 30 องศา 30 ดีกรี 40 โลแล้ว วิวอย่างสวยอ่ะ
ยิ่งฝนตกก็ยิ่งเขียวขจีมากๆเลย ได้สูดอากาศนะคะ รู้เลยว่ามันสดชื่นมากๆ อากาศดีมากๆค่ะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ ภาคใต้ ช่วงนี้เป็นเส้นทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดระนองนะคะ วิวมันแบบสุดยอดมากๆค่ะทุกคน มินชอบมากเลยอะ จะบอกทั้งคลิปว่าชอบมาก เส้นทางคือชอบมาก วันนี้ก็คือความรู้สึกขาก็เมื่อยค่ะ เมื่อยขาแต่ว่า ยังได้อยู่ ตามได้อยู่ แล้วก็ปั่นตามกันไปเรื่อยๆนะคะ นิทันก็ขึ้นไปช่วยพี่ไก่ลาก คือทางมันไต่ไม่เยอะค่ะ มันโรลลิ่งขึ้นลง
ตอนนี้ 70 โลนะคะ เราแวะที่ข้าวมันไก่ทับหลีค่ะ พี่ไก่สั่ง หล่นด้วย
เติมครีมกันแดดกันหน่อยนะคะ เมื่อเช้าทามาก่อนออกแล้ว ฝนตกไม่ไหลเยิ้มเลยเห็นไหมคะ ไม่ไหลตามฝนด้วย คือปั่นมา 3 ชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน ก็เติมนิดนึงนะคะ อันนี้ครีมกันแดด Sunny Day ของมิ้นเองนะคะ ไม่ทิ้งสีไม่วอกเติมได้ระหว่างวัน ขนาดโดนฝุ่นโดนฝนมา ฝุ่นเกาะหน้าขนาดนี้ก็ยังทาเติมได้เลยนะคะ ป้องกันฝ้า
แถวบ้านทับหลีนะคะ เขาก็จะดังเรื่องซาลาเปาขนมจีบ มีขายเยอะมาก เอามาเห่า นะคะ ซาลาเปา ขึ้นเขาแล้ว เข้าระนองแล้ว อันนี้ไต่นิดนึง มาไม่ไปหรอมา ตรงนี้มี 7% ให้ไต่ แต่นิดเดียว 500 เมตร ภูเขาที่นี่สวยจริงๆ เขียวขจีมาก ตอนนี้เรากำลังไปร้านกาแฟชื่ออะไรนะมัม
ก้องวัลเล่
ก้องวัลเล่ค่ะ เข้ามาในซอย 2 โล
เฮ้ยมา
ขอให้ถ่ายวิดีโอ
มินทำหน้าเหนื่อยดิ
ไปดิ เฮ้ยเฮียมาก พี่ไก่ตด หมาตามมาเห่าอีก แล้วครับ มันต้องไต่ขึ้นกลับมาเด้อ มันกลัวมันกลัว
เหมือนหมูอะ
เหม็นมากเลยเราอ่ะ โอ้โหมังคุดลูกใหญ่มากอ่ะ ใหญ่มากอยากกินจัง ขายยังไงอ่ะเอาสักโลไหม ไม่สิ ตูดจะหักแล้วตูดจะหักแล้ว
เป็นตัวเมีย
นำทางด้วยค่ะ
สะบัดตูดหนักมาก
เลียค่ะพี่เค็มไหมล่ะ ฮะเค็มไหมล่ะ ฮะอ๋อเลียค่ะเค็มไหม ไม่มีอะไรให้กินเลยไม่มีอะไรให้น้องกินเลย
10 วิ เร็วจังหวะ
แรงโคตรแรงเขาเป็นดิ
เท่าไหร่อ่ะถามเท่าไหร่อ่ะ
1,010
1,010 70 17 วิ
ไม่อะดิ ก็ถือว่าไม่เยอะ
มา
ไม่ได้ ไปกันต่อนะจ๊ะ ออกจากร้านกาแฟแล้วชิวนานไปหน่อย วันนี้เรา มีเวลาเยอะเพราะว่า เราต้องรอรถ <laughs> service เอาเสื้อผ้ามาให้เราอาบน้ำถ้าเราไปถึงก่อนนานก็ไม่มีที่ไม่มีของอาบน้ำไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะคะ วันนี้ก็เลยรอชิวๆระหว่างทาง นานนิดนึง ไปสู่ถนนหลักสวยงามมาก 89 โล
เจ๊ยังชิวอยู่เลยถ่ายคลิปอยู่นะจริงหรอได้ไง
เฮ้ย พี่ไก่อย่าเร่งนะ
โอ้250เจ๊ยังถ่ายคลิป
250 วัตต์ มินใช้170วัตต์ พี่ไก่กี่วัตต์ ใช้กี่วัตต์
200
200
ไปเปลี่ยนบัตรกัน
6%
ทำไมอ่ะ
5%
ของห้ามโกงใช่ป่ะ
คลองละอุ่นค่ะ ไม่ถ่ายไม่ถ่าย สวยเลย อีก ตอนนี้115 โลแล้ว เฮ้ยตกใจหมด สวยว่ะ เอาอ่ะ น้ำตกปุญญาบาล
ย้ำตกกันนะครับ
ชันเลย โอ้ น้ำตก แต่แบบ น่าจะ3 โล มีเลือดซะแล้ว 4% ต้นไม้น่ารัก 130 โลแล้ว กำลังไต่ น้ำตกธัญบาล
รับตาแล้ว
ตอนนี้เราเข้ามา ใน ที่ที่มีชุมชนแล้วค่ะ ใกล้ละใกล้ถึงละ ตอนนี้ 141 โล เข้าที่พักกัน สวยมากเลย น้ำแร่ร้อนระนอง รักสวาริน โอ้สวย การมาระนองครั้งแรกประทับใจมากค่ะ ธรรมชาติรอบทางสวยมาก ชอบ เขามี bike lane ด้วย อันนี้เป็นสนามเขียว
ที่มาจากไหนกันครับ
<laughs> นู่นคือที่พักของเรา
เอางี้ไหม
ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันตอนนี้144 กิโลเมตรค่ะ ปั่นมา 4 ชั่วโมง 48 นาที บ่ายโมงครึ่ง ไต่มาทั้งหมด 843 เมตร ก็ถือว่าโอเค ถามว่าวันนี้ขึ้นเขาเยอะไหม ไม่เยอะนะ elevation gain เท่าเมื่อวานเลยเนาะ แล้วก็ไต่เบา มินว่าเบากว่าเมื่อวานเยอะเลย
ระยะเวลาน่าจะเท่ากันเมื่อวาน4 ชั่วโมง
ใช่ แต่เมื่อวานเราระยะไกลกว่าไงพี่ไก่ 10 โล แต่วันนี้ก็เรารอรถ service ก็เลย
ใช่เราชิลไง
แวะพักกินข้าวกินกาแฟคือไม่ได้รีบ เพราะว่าของอาบน้ำยังไม่มา <laughs> เดี๋ยวจะต้องเข้าโรงแรมไปอาบน้ำแต่ว่ายังไม่มีพวกยาสระผมอะไรพวกนี้ก็เลยเดี๋ยวรอน้องแพมแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช่
แต่คนกินได้ไม่เยอะนะ
แล้วก็เห็นป้ายเมื่อกี้มีบ่อน้ำพุร้อนด้วยครับ
เฮ้ยมันมีแคนยอนด้วยนะ มันแบบน่าจะเป็นแก่งเป็นอะไรเงี้ย
นะเราก็ไปแช่บ่อน้ำพุร้อน
ไม่ไข่ได้ไหม
นี่ที่เตรียมไข่มาแล้วเอาไปต้ม
<laughs> มันต้มแล้ว
อ๋อ
ก็จบแล้วค่ะ มี
ที่มีเอาป่ะ
อันนี้ มินเจ็บ
เอาป่ะ
นิ้ว พันหยิบนี่
มีสองลูกเอาไหม
เดี๋ยวผมกินนี้เอา
ก็ถามว่าวันนี้อาการเป็นยังไง เมื่อยก้นมาก คือขามิ้นเทคนิคคือเวลาขึ้นเนินนะมิ้นเปลี่ยนเฟืองเล็กตลอดเลย ไม่กดเลยสักนิดเดียว คือใช้รอบ ส่วนตอนลงเนินก็รีบเปลี่ยนกลับมาจานใหญ่จะได้ไม่ต้องซอยเยอะ แล้วก็จะได้ตามได้ทัน แล้ววันนี้ปั่นเบากันด้วยค่ะ ถ้าปั่นแรงขึ้นเขาก็ด่า เสียงมาก่อนแสง ก็ ถามว่าวันนี้ ยากไหมง่ายกว่าเมื่อวานนะคะจากชุมพรมาระนอง แล้วก็เจอฝนแค่ตอนออกนิดนึง แบบออกให้เลอะอะ เจอให้เลอะนิดนึง แล้วก็พอออกมาจากชุมพรได้ก็ไม่เจอฝนแล้วอากาศแบบร่มๆหน่อย แต่ก็มันก็มีความไอร้อน แต่ก็ไม่มากเท่าเมืองกาญ แล้วก็อะไรอ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราพักที่ธารศิลารีสอร์ทก็เป็นรีสอร์ทที่แบบสวยงาม เดี๋ยวเข้าไปให้ชมที่พักด้านในกันด้วย ในธารศิลานะคะ มีห้องพักแบบของนักปั่นด้วยนะคะมันเป็นห้อง bike เราจะเอาห้อง bike ไว้2ห้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีห้อง special ยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันด้วย ที่นี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่แบบว่ามิ้นเห็นว่าอ๋อเห็นไหมเมื่อกี้ที่มิ้นพาไปดูอ่ะมันค่อนข้างแบบมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โหถึงที่พักแล้วค่ะ มีคาเฟ่ด้วย และที่พักก็สวยด้วย เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ก็ stop ที่ 144 กิโลเมตร สวยมากเลย อ๋อ นี่ พี่เขาเป็นนักปั่นเขาก็เลยแบบว่ามีห้องแบบ ห้องเล็กไว้ ของเราอยู่ชั้น3โอ้ อ๋อ อันนี้เป็นห้องไบค์นะคะ <laughs> คือดีงามมากๆเลยค่ะ ดูวิวด้านนอกห้อง <laughs> ไปแล้ว นายกุ๊กไก่ลงไปแล้ว ดูเขาเถิด เดี๋ยวเราควรจะลงไปบ้าง นายหม่ำมาอีกคนนึงแล้ว โห มันดีงามมากเลยค่ะทุกคน โอ้ โห เอาเรื่องนะ ขาขึ้นอะ น่ากลัว ดีดีอ่ะที่เนี่ยชอบมากเลยอ่ะแบบเนี้ย เล่นน้ำกันก่อนล้างฝุ่นก่อน ซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลา ทำความสะอาดรถแล้วค่ะ ก็วันนี้รถ service มาถึงแล้วนะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จ ตอนนี้อุปกรณ์ล้างรถเรามาแล้วค่ะ นี่ Big Spray มาแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวมาทำความสะอาดกัน ก็หมวกโดนฝนโดนโคลนมาทั้งวันนะคะ <laughs> เดี๋ยวใช้เจ้าตัวนี้คือ Big Spray for Rider มันคือ Big Helmet Fresh นะคะ ก็ทำความสะอาดหมวกฆ่าเชื้อโรคด้วย แล้วก็กลิ่น ฉีดไว้ 10 นาทีแล้วใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออก อันนี้ก็ใช้ได้หมวกกันน็อกจักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ดูจักรยานก่อน ความ เลอะเทอะนะคะ นี่ ดูคราบ ขนาด ไฟท้าย โอเค เริ่มล้างจาก นี่นะคะ ของ Big Spray ให้เห็นความแตกต่างแค่ฉีดก็ รู้สึกขาวขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันจะใช้แปรง ขัด เนี่ยค่ะ ระหว่างส่วนที่ สะอาดขัดแล้วกับส่วนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ อันนี้ก็เป็นสเปรย์ล้างโซ่ ที่ไม่ต้องใช้น้ำสักหยดนะคะ ก็สามารถทำเองได้ผู้หญิงทำเองได้สะดวกมากๆ ก็เดี๋ยวมินค่อยมาทำ ทั้งโซ่อีกทีนะคะ ทำให้ดูเบื้องต้น อันถัดไป จะเป็นสเปรย์โฟมล้างจักรยานนะคะ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็คือเรายังไม่ได้ใช้น้ำเลยนะคะ ฉีดสเปรย์ลงบนเฟรมล้อแบบนี้ได้เลย ใช้ผ้าเช็ดแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ จากคราบเนี่ยหายไปเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวเรื่องสี เขา ทำมาให้ค่า pH มันไม่กัดกร่อนสีนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ก็จะสะอาดแบบนี้ เดี๋ยวมิ้นมาทำทั้งคันกันค่ะ
อันนี้เป็นสเปรย์ล้างดิสเบรกนะคะ แล้วท่านก็เช็ดทำความสะอาดเฟรมค่ะ จากที่ฉีดสเปรย์ล้างเฟรมไปนะคะ
สะอาดเอี่ยมแล้วของเรา
โฟมหายไปแล้วก็สะอาดขึ้นเลย ก็มานั่งทำกันนะคะ ล้างจักรยานหลังจากปั่นมาทั้งวัน นั่งเช็ดกันค่ะ ปั่นเองล้างเอง นักเลงพอ
ร้อน
แล้วก็มาใช้น้ำมันหยอดโซ่นะคะ เป็นสเปรย์หยอดโซ่ค่ะ เพื่อหล่อลื่น
จักรยานจากที่เลอะก็ตอนนี้ก็สะอาดแล้วนะคะ พร้อมสำหรับการปั่นพรุ่งนี้ โซ่ก็สะอาดละ มาภาคใต้ต้องกินทุเรียน
109 เอ้ยโล9
9
แม่จิ้มที่โล9
ได้กินทุเรียนระนอง ซื้อชะนีไข่มาค่ะโล160กลิ่นมันแรงมาก เอาเข้าห้องไม่ได้หรอก
Hello, my friend.
หมอนทองอร่อยกว่า เนื้อมันละเอียดไป พอแล้ว